ทุกคนค่ะวันนี้จะพาไปร้านแผนกร้านขายของเล่นของหมาแล้วก็อาหารสัตว์นะคะ ก็จะมีของน้องหมาน้องแมวเนาะนั่นนะคะ เป็นการ์ตูนของเล่นของน้องหมานะคะ ทุกคนคะถัดมาก็จะเป็นแผนกเนี่ยค่ะ ของเล่นมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะอันนี้ของหมานะคะ ขอเน้นนะคะว่าเป็นของหมานะไม่ใช่ของเด็กๆคุณหนูนะคะ อันนี้น่าเล่นมากเลย ฉันอยากจะซื้อมาเล่นมากเลยเพราะว่าสมัยเด็กๆ ฉันไม่เคยมีของเล่นอะไรประมาณนี้เนี่ยค่ะได้แล้วค่ะก็คือที่ครอบ ปากของน้องหมานะคะ เพราะว่าลูกสาวอะค่ะ ดูสิคะลูกเอ่อยูนิคอร์นน่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกคนเราอยากซื้อมาเล่นเองมากๆเลย อย่างที่บอกไอ้ที่ครอบปากหมาเมื่อสักครู่ค่ะ ลูกสาวเขาค่อนข้างที่จะ อยากจะกัดเราเวลาเราทำความสะอาดหน้าเขาอันนู้นอันนี้ในหูนะคะ เราก็เลยจะซื้อมานะ ดูสิเพื่อนๆมันน่ารักมากๆเลย อันนี้ของหมานะคะ เน้นย้ำนิดนึงนะคะของหมานะคะ เนี่ยค่ะก็จะมีกระตุกกระตุนตุ๊กตาอันนู้นอันนี้เป็นอะไรล่ะลูกบอลเอยมาแทะฟันของเขานะคะ หลายอย่างหลายแนวเนาะทุกคนเนาะดูสิแล้วก็อันนี้เป็น วอลบีหรือเปล่าคะคล้ายๆตัวจิงโจ้เล็กๆ เรากะจะซื้อให้หลานที่อเมริกาที่คุณปู่เขาก็บอกว่าเดี๋ยว ไปซื้อที่ตลาดนัดดีกว่านะคะ เอาเป็นพวกแบบ กระเป๋าด้วยเนี่ยค่ะ ตอนแรกจะเอาแล้วเชียวเราก็บอกเขาอะค่ะว่า เดี๋ยวเราไปซื้อที่ตลาดนัดดีกว่า เพราะว่ามันหลากหลาย อันนี้มันเป็นของหมาไง <laughs> จะซื้อให้เด็กๆก็น่าเกลียด อันนี้ก็จะมีหลายอย่างนะคะ พวกโซเขาเรียกอะไรนะ โซ่คล้อง แล้วก็พวกสายจูงอะค่ะ ต่างๆนะคะ หลากหลากหลายนะคะ แล้วก็แปรงขนนะคะ หลากหลายนานาชนิดเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็พวกแชมพู อันนี้เราได้มานะคะที่ ทิชชู่เปียกเนาะในการเช็ดหน้าเช็ดหูเช็ดอะไรต่างๆของเขาเวลาเขาสกปรกอะค่ะ ทุกคนเนี่ยค่ะ หลากหลายนานาชนิด อันนี้ที่เก็บ ขี้หมานะคะ อุจจาระหมาเนาะแล้วก็เนี่ยค่ะตุ๊กตุนตุ๊กตายังไม่จบนะทุกคนมันเยอะมากจริงๆ อันนี้ก็ก็จะเป็นถุงใส่ อุจจาระหมานะคะ เวลาเราพาน้องหมาไปจูงเนาะเวลาเขาอึอะค่ะ เราก็ต้องเก็บ แล้วก็จะเป็นแผนกอาหารนะคะจะเป็นอาหารเม็ดนะคะ น้ำหนัก ยี่สิบ กิโลกรัมนะคะ ราคาก็ แปดสิบ เหรียญก็ตีไปประมาณเกือบ สองพัน บาทนะคะ บ้านเราเนาะ เนี่ยค่ะทุกคนค่ะ ก็จะประมาณอย่างนี้นะคะ อลังการงานสร้างมากนะคะ แผนก อาหารสัตว์ของเล่นสัตว์เขาก็จะประมาณนี้นะคะ ที่ออสเตรเลียเนาะทุกคน